คำหนักแสนกล้า บอกว่าอกเมียใหญ่คำเมียน้อยทรงอยู่ ขอให้เฟื่องฟูตลอดกาลสามยกชกสองนาทีนะครับพักสองนาที เอาหลังจากคู่นี้คู่ต่อไปพร้อมเลยครับ ก้องพิภพพรจุฬาภรณ์กับเพชรสิริธรอ้าว
ฮะ เอาละไว้ ได้เบิ้งของดีกับพี่น้องบ้านเฮานะ อ่ะ เจาะเข้าไปนะครับ ประเภทว่า ก่อนที่จะชกเนี่ยก็ แม่บ้านได้วิ่งแล้วครับวิ่งหาหมูหาเต็นท์แล้วฮะ เอาตายเป็นตายเลยครับงานนี้นะฮะ โอ้เป็นอะไรขาหมูแล้วป่ะพี่ไอ้ โอ้แดงนี่นุ่งกางเกงของคิมรวยด้วยนะฮะ
น้ำเงินนี่กางเกงของไอ้ก้องกุลา
สง สงสัยเป็น
เออเอ๊ะ
ลูกศิษย์ของท่าน พันเอกสุรัตน์จันทศิลป์หรือเปล่าครับของฝั่งแดงนะ
เออ เคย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 ไปดูคิมหลวยซ้อมที่ค่ายสอพิพัฒน์
ใส่ใส่กางเกงของสอพิพัฒนาด้วยนะ
อ่าอ่า
ขึ้นมาในกางเกงในเป็นต่อเนี่ย ห้าหนึ่งเลยฮะตั้งแต่กางเกงนะฮะ โอ้โหดูครับ อ่ะใกล้นะฮะ คู่นี้ เราดูกันที่
สามยกชกสองนาทีพักสองนาทีครับเพราะว่าเป็นมวย
อ่า โอ้สามยกก็ทรมานนะ คู่นี้ ท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามแล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะ กติกานี่ใช้นู่นแหละครับ ระบบย้อนยุคนะฮะน็อกอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะคะแนนไม่มีไม่ต้องไปพึ่งคะแนนนะฮะ น็อกอย่างเดียวนะฮะ ครบยกนี่คือเสมอนะฮะจะโดนนับแปดครั้งก็ช่างนะฮะ
โอ
อ่า
้ ผมนำเรียนให้แฟนมวยรับทราบแล้วว่าทางด้านแดงนี่ ค้าขาย